สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กอยบ้านนาสิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากผ่านพ้นวันที่1ธันวาคม2565มาแล้วค่ะเป็นจั่งใดน้อท่านผู้ชมโชคหมานนำกันบ่ค่ะกับเลขคุณยาย270เนาะค่ะเนาะ05ก็เข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมสิโชคสิหมานนำกันอยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนาก็มาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะ กอยบ้านนาก็ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ ฝันว่ามีผู้บ่าวมาเกาะประตูรั้วบอกเลขเพิ่นค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟัง พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะบอกเลข3โตวแล้วบ่พอค่ะท่านผู้ชม มื้อต่อมาก็มาฝันอีกค่ะฝันเห็นผู้บ่าวคนเก่าอีกเนาะค่ะเนาะมาเกาะประตูรั้วบอกเลข2โตวอีกว่าซั่นว่าลืมบอก2โตวเนาะค่ะเนาะ สิเป็นจั่งใดเรื่องราวความฝันเราก็ไปรับชมรับฟัง ความฝันกับคุณยาย270พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
270 FC บอกมาตามเลขงวดนี่คุณยาย คุณยายว่าพอเที่ยงอย่าลืมไปตามเลขคุณยาย270ในเรื่องว่าสั่น
อืม
มันใกล้ปีใหม่แล้วเลขเราเขาได้ว่าสั่นเขายังได้เขาแต่งวดที่ผ่านมาผมครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาคุณยายไก่550ตัดเลนกะกลับเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับเขาถือว่าเขาตัวเลขของคุณยาย วันนี้เด้ คืองวดนี้อาจจะได้3ตัวอย่างสิบอกคุณยายเนาะได้เงินเฮ็ดบุญเนาะ
<chuckles> เออแม่น
IMC เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิช่วยคุณยายเลี้ยงพระอีกคือเก่าหั่นตัว เนาะเอาบ่ให้ฟังในอยคุณยายก็ได้ยินว่าฝันแล้ว
ฝันแล้ว ฝันว่าผีผู้บ่าวย่างมาแต่ทางวัดพุ่น
ทางวัดอีกล่ะ
เพิ่น ทางวัด
มีผู้บ่าวจักคน
ผู้เดียวมาผู้เดียวเพิ่นว่า
ผู้เดียวบ่
หน้าใหม่บ่คะคุณยาย
หน้าใหม่
อุ๊ยคนใหม่หน้าใหม่
ฝันแล้ว มาบอกยายมาตาเอาเลขเดียวนี่
มาแต่เอาเลขเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
นำพระกรรมฐาน
โอ้ไปเอาเลขมาจากฐานพระกรรมฐานบ่คะ
พระกรรมฐานอยู่กลางป่าพุ่น
มาจากพระกรรมฐาน
พระกรรมฐาน
โอ้พระกรรมฐาน
พระกรรมฐานนี่คือพระ
แม่น
พระ
ธุดงค์
พระ
ธุดงค์
โอ้ค่ะ
ธุดงค์
ทรงกลดอยู่กลางป่า
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
อ
พระธุดง
พระ
ืมเขา
ค์
กรรมฐาน
ไปเอาเลขมา
เพิ่งไปเอาเลขมาได้ฝากมาบอกคุณยาย
เออ
เออ
แต่บ่แม่นหลานชายตัว
บ่
ครับ
ส่ำกันล่ะกับหลานชายผู้สูงๆขาวๆเบิ่งคักๆโอ๊ยบ่แม่นหลานกูตั่ว
อ๋อ ครับ
แม่นผู้บ่าวผู้ใหม่ บ่แม่นหลาน
ครับ
เป็นผู้บ่าวบ่แม่นผู้เฒ่า
บ่เป็นผู้บ่าว
อายุคิดว่าคนวัยจักปีคะคุณยาย
โอ๊ย ส่ำหลานนั่นล่ะสิได้มันสิ40กว่าปีแล้วแหละ
โอ้วัย40กว่า
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยคุณยาย
นะ ยายยายเพิ่นว่า ยายเพิ่นว่าโอ้ยเอิ้นโดนแฮง ก็บ่ตื่นเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
มันว่า
ให้คุณยายนั่น
ว่าให้ยาย
คุณยายนอนอยู่เอิ้นบ่ตื่นจักเทื่อ
คือ โอ้ย หมอนี่สิ ความหลับ มาเอิ้นเฮาเฮาสามารถสิรู้เมื่อ ว่าให้มัน
ครับ
มาแต่เอาเลขเพิ่นว่า
อืม
สิแม่มาบอกยายย้านมันหลง
อย่ามันหลง
ซื้อเอาเด้อ
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่นำ031
031
031ซื้อเด้อยาย มันสิออกจั่งซี้ล่ะมันว่า
มันสอกจังซี่ล่ะ031
031
ผีผู้บ่าว ผีผู้บ่าวไปเอาน้ำผักกรรมฐานมา
เออ สองตัวบ่ได้เมื่อคืนมันมาอีก ลืมบอกสองตัว
โอ้ได้ขึ้นไปมาอีกมื้อคืนนี่
เออ
คืนแรกนั่นมาบอก3ตัว
สามตัว
ได้มาจากพระกรรมฐานได้ฝากมาบอก
เออบัดนี้ได้
บัดนี้มื้อคืนนี่ได้ 2 ตัว
เลขล่างมาได้สองตัว
ได้มาบอกอีก
เออ
เอา
75เพิ่นว่า เอา
75
75เด้อยายเลขล่าง
ทั้งสอง
0ยังกอดตัว3ตัว
031
031กับ75ครับท่านผู้ชม
เพิ่นว่า
ซื้อเอาเด้ออีกแบบเก่าบ่คุณยาย
แต่ว่าเป็นผู้บ่าวผู้เก่านี่บอกคุณยายจะมาบอก
ผู้ใหม่
เป็นแต่ว่าแล้วเป็นตัวเป็นคนเดียวกันที่บอก031
น่ะนั่นแหละ เป็นคนเดียวกัน
เพิ่ นว่าลืมบอกเลข2 ตัว
ลืมบอกเลขสองตัวเพิ่นว่า
เลขมาบอกอีกเมื่อคืนวันมา
มันมาคือ
75 031กับ75โอ้ยเนาะมีการลืมเลข2ตัวอีก
อืม
ลืมเพิ่นว่า
อยู่
ลืมโอ้
<laughs> ยังแค่ยังกลับมาบอกอยู่เนาะคุณยายเนาะ
ยังกลับมาบอก บ่แน่เดะหมอนี่
0 031กับ75
ค่ะ
ไปเอามา
ปี
ย้านมันหลงก็แวะมาบอกยายก่อน
ย้านหลง
ย้าน
แม่น
โอ
หลงย้านหลง้เลข
ย่านหลง
ค่ะ
คัน
ก็แวะมาบอกก่อน
ไปบอกไก่ห้วยสอกก็สิหลงคือว่าเนาะคุณยายเนาะเลยฝากมาบอก
เขียนไว้เลยย้านยายหลง
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
031กับ75เด้อครับท่านผู้ชม ครั้งหนึ่งที่พ่อเที่ยงได้ให้ฉายาของคุณยาย270บ่แม่นว่าตั้งให้ซื่อเด้อครับท่านผู้ชม คลิปแรกครั้งแรกที่พ่อเที่ยงได้คลิปนำคุณยายตัวเลขก็เป็นตัวเลขแรกครั้งแรกเลยคุณยายบอก270ให้พ่อน้อยโทรไปบอก270ถึงว่าพ่อเที่ยงให้
นี่ล่ะใกล้สิไปปีใหม่จั่งซี้ล่ะ
เนาะคุณยายเนาะใกล้
จั่งซี้ล่ะ
ปีใหม่นี่ล่ะคุณยายว่าจะเลี้ยงพระว่าซั่นจะเลี้ยงพระ ก็พอดีโอ้ตอนนั้นเป็นคุณยายพระภูมิเจ้าที่
เจ้าที่ตั่ว
ค่ะ
เพิ่นอยากได้ที่บ้านเพิ่นอยากได้บ้านใหม่
ค่ะ
จำได้แล้ว
ได้บ้านใหม่แล้วมิด
<chuckles>
ซีรีอยู่สำบายแรง
นอนสำบายเนาะ
ได้บ้านหลังใหญ่แล้วเฉย
นี่ก็คือแหล่งที่มาของคุณยายสมญานามเพิ่นว่า
จมหาก็บ่เห็น อืม อืม
270
270โอ
อืม
แม่นเพราะมันบ้อก270นี่งวดนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นลืมบอก
270
15มันออก
05
อืม
15 15ไอ้ 15หรือ05ไม่บัว
อืม
050
15 15
นาน 15ที่ว่าคุณตาน่ะเพิ่นมาเอาเขามาให้เนาะคุณยายเนาะ
อืม นั่นล่ะ
คุณยายเพิ่นลืมบอก
05นำบ่
บ่งวดนั้นเพิ่นจะบอก270กับ15แต่ว่าเพิ่นบอกแต่270
อืม
15เพิ่นลืม
อืม
เขาทั้งบนทั้งล่าง
คุณยายลืม
อืม
ก็แม่นบอกเอกลางนำกับเขาทั้งบนทั้งล่าง3 ตัวตรงๆเลย
โดย เออ ทั้งบนทั้งล่าง เออ
ซึ่งว่าให้คุณฉายาว่าคุณยาย270ก็เป็นจังซี่ล่ะครับช่วงใกล้ๆจะปีใหม่นี่ล่ะ เป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเป็น
เออเพิ่นมาบอกเลย
ที่ว่าพระภูมิเจ้าที่จังไดนี่ล่ะครับเพิ่นจะมาบอกคุณยาย
อืม อืมขอเพิ่นเนาะสิเฮ็ดบุญใกล้สิปีใหม่แล้ว
ค่ะ
งวดนี้ขอแล้วแม่นบ่คุณยายได้ขอแล้วแม่นบ่
ขอแล้ว ขอ
ที่ว่างวดที่ผ่านมามันเข้า50
ค่ะ แม่นความคุณยายอีหลี
อืม
05
มันบ่แม่นเป็นแต่ปีนั้นเด้ปีก่อนนี่ก็แม่น
ค่ะ
ช่วงจะเลี้ยงพระนี่ คุณยายเลขจะเข้า2งวด 3งวด
ปี ก่อนนี่จำได้เลย เขาจังๆเลยคืองวดที่สองของเดือนพฤศจิ อันนี้จำได้
เมื่อกี้แม่นบ่แต่ว่านี่มันเดือนธันวา
แม่นเดือนพฤศจิ เดือนธันวา
ก็บ่หนีกันครับผมท่านผู้ชม
ถอยหลังออกมาหน่อยหนึ่ง
แอดมินเฮาจำได้เนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเคยมาเอานำคุณยายอีหลีครับท่านผู้ชม เอาเว้าใหม่คุณยายก่อนจะปิดคลิปเพิ่นมาบอกตัวใดก่อน
031
031
อืมเลขล่าง75
มันขึ้นมาบอกมันมา 75 03175ครับท่านผู้ชมเนาะ
75
เดี๋ยวค่ะคุณยายอันที่ว่าเพิ่นมาบอกตัวแรกเป็น031นี่มาบอกตั้งแต่ต่องวดบ่คะคุณยาย
มื้อขึ้นว่านคือก่อนบ่แม่น
โอ
ขึ้นก่
้
ขึ้นก่อน
อนกับแม่นะต่องวดนั่นล่ะ
แสดงว่ามื้อที่สองที่สาม
อืม อืม
แม่น
น่ะ
วันนี้วันที่
นะคะ
วันที่เท่าใด
วันนี้วันที่สามค่ะ
วันนี้วันที่ 3
อืม
มันก็สิบอกขึ้นวันที่1แล้วก็มา
คืนวันที่สาม
อืม
บอกขึ้นที่2เมื่อคืนนี่
อืม
วันนี้เขาก็เป็นวันที่
ต่องวด
อืม
3แม่นไล่กันมาเลยต่องวดมาเลย
ต่องวด
อืม แม่น
ก็สิมาวันที่2นะเพราะว่าลืมบอกเลขกลาง
ลืมเลขลาง
<laughs> ก็มาบอกอีก
อืม
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่แน่ครับ
อืม เริ่มเลขล่าง
งวดที่ผ่านมาได้0550งวดนี้อาจจะได้3ตัวเต็มๆจังๆก็ได้ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณยายนี่
อืม อืม
เคยได้ช่วงจะปีใหม่กำลังจะเลี้ยงพระนี่ล่ะ
อืม
031ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะเลขกลางเพิ่นมาบอกอีกเมื่อคืนใหม่ๆมันมาดว่าลืมว่าซั่นมาบอกอีก75 03175ท่านใดชื่นชอบก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะเพราะว่ามี FC เพิ่นบอกว่าเที่ยงอีหลีว่าอย่าลืมไปติดตามคุณยาย270เด้อว่าซั่นมันใกล้จะปีใหม่แล้วเลขเพิ่นมักจะเข้าได้เพิ่นก็จำได้อีหลีคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเที่ยงก็ได้ฝากมาว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขคุณยายเข้าครับเพิ่นให้ไปหา0มันออก05เนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณคุณยายครับผม
ค่ะ
ที่ยังแบ่งปันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าท่านใดที่มีโชคมีดวงก็เลขคุณยายเข้า2ตัว3ตัวก็อย่าลืมเด้อคุณยายจะเลี้ยงพระ <laughs> ว่าเรื่องบอกไว้ก่อนเนาะเฮาก็คือว่าล่ะครับคุณยายเพิ่นก็เป็นคนอายุหลายแล้ว เพิ่นก็อยากอาศัย อัน FC ทุกๆท่านล่ะครับผมเทื่อมีโชคมีดวงกะ
อยากร่วมทำบุญ
แม่นมาเฮ็ดบุญเลี้ยงพระกับคุณยายได้เนาะอ่ะไปเบิ่งตัวเลขกับพี่เฮาครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องได้เขียนไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวมันสิลืมพึ่ง
เลี้ยงพระนะคะ ขอบคุณ
เป็นต่องวดเนาะครับผมเนาะ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาสรุปตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่คุณยายเพิ่นฝันว่ามีผู้บ่าวมาเกาะรั้ว บอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลข3โตวค่ะ031ค่ะท่านผู้ชม ในคืนต่อมาอีกก็ฝันอีกค่ะ ฝันเห็นผู้บ่าวคนเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม มาเกาะประตูรั้วบอกเลขอีกเนาะค่ะเนาะเป็นเลข2โตวว่าซั่นลืมบอกเลข2โตวว่าซั่น ก็ลบมาบอกอีกเนาะค่ะเนาะเป็นเลข75ค่ะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮงๆรวยๆเนาะค่ะโชคหมานนำกันในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ